ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เรียกว่าร้านเบเกอรี่นะชื่อดังของเมืองติรานาที่เป็นเมืองหลวงของประเทศแอลเบเนียนะครับชื่อร้านเลอบอกถ้าใครเป็นสายเบเกอรี่ที่น่าจะสวรรค์เลยนะมีเบเกอรี่หลากหลายมีขนมหวานมากมายนะแล้วก็เป็นเหมือนกับจุดนัดพบนะของทุกเพศทุกวัยอ่ะก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมอันหนึ่งของทางประเทศในแถบนี้เขาก็จะกินกันก็เป็นพวกเบเกอรี่นะอีกอันหนึงก็เป็นแบบ main dish ที่แบบหนักๆหน่อยก็จะเป็นสไตล์พิซซ่าตัวอาหาร local จริงๆของทางอัลบาเนียเนี่ยต้องบอกว่าตลอดที่อยู่มาจนจะกลับแล้วยังหาไม่ค่อยเจอก็จะไปเจอตามพวกปั๊มน้ำมันก็จะมีพวกสตูไก่เป็นประมาณแบบอย่างนั้นได้ไม่ได้ลองทริปนี้ก็ค่อนข้างจะมีโปรแกรมกระชับอยู่ระดับหนึ่งอันนี้เตือนไว้นิดหนึ่งนะประเทศในแถบตรงนี้เนี่ยเวลาเขาค่อนข้างปรับเปลี่ยนแปลกกว่าที่ควรนิดนึงอย่างเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะที่ผมเดินทางแล้วย้อนเวลาแบบย้อนจริงๆอ่ะถ้าไม่พูดถึงการข้ามเส้นแบ่งระหว่างวันนะฮะที่ตรงแถวแปซิฟิกนะที่ถ้าเราบินไปทางฮาวายเนี่ยเราเหมือนจะได้เวลาเพิ่มมาหนึ่งวันอะไรประมาณนั้นนะเพราะเขาเปลี่ยนทั้งวันเลยใช่ไหมแต่แบบที่แบบเราออกตอนสมมติ9โมงเช้าแบบเนี้ยแล้วพอบินไปเนี่ยเราไปถึงเวลาที่ต่ำกว่า9โมงเช้าเป็นครั้งแรกนะที่เดินทางแล้วแบบมันย้อนเวลาจริงๆที่ไม่ใช่ผ่านเส้นแบ่งระหว่างวันเนาะจริงๆแอลเบเนียมีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะนะโดยเฉพาะอย่างที่เป็นช่วงปีนี้คนไทยเราได้สิทธิพิเศษเนาะเขาให้ไม่ต้องขอวีซ่าทำให้เราสะดวกมากเลย พอจัดโปรแกรมเนี่ยเราจัดคิดว่ามันโอเคนะที่ว่าในการ explore ในการสำรวจพิพิธภัณฑ์ในการสถานที่ทำประวัติศาสตร์อะไรต่างๆของเขาเนี่ยแต่ปรากฏเอาเข้าจริงๆเนี่ยพอมาหน้าหนาวปุ๊บทุกคนรู้อยู่แล้วแหละแต่อาจจะนึกไม่ถึงนะก็คือพระอาทิตย์มันตกเร็วมากตกเร็วจนแบบแค่4โมงเนี่ยแทบจะเหมือน1ทุ่ม2ทุ่มอยู่แล้วอะนะฮะมันไม่เหมือนหน้าร้อนหน้าร้อนนี่แบบ4ทุ่มยังเหมือน4โมงเราจะมาเนี่ยอาจจะต้องเผื่อเวลาให้นิดนึงเพราะว่าถ้าพระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะ เดินทางลำบากไม่ใช่ในแง่ของระบบขนส่งนะแต่ในเชิงของการท่องเที่ยวเนี่ยมันมืดดังช่วงผมมานี่ช่วงพฤศจิกานะก็เรียกว่าเริ่มหนาวจัดขึ้นเรื่อยๆแล้วบางวันเริ่มลงไปเลขเหลือเลขตัวเดียวแล้วก็หลังจากนั้นที่เห็นเนี่ยก็แบบมีเริ่มเป็นศูนย์เป็นติดลบอะไรก็มีนะดังนั้นถ้าใครจะมาช่วงนี้ก็อาจจะต้องเผื่อเรื่องของ การแต่งกายให้รัดกุมหน่อยแล้วก็อาจจะต้องเผื่อกระชับเรื่องของการเดินทางภายในเนี่ยให้น้อยหน่อยเพราะว่าเวลาที่จะ explore จริงๆเนี่ยมันถูกจำกัดลงนะครับผมอ่ะอัลบาเนียทำไมน่ามานอกจากเรื่องแรกเนี่ยที่ไม่ต้องขอวีซ่านะฮะเราสามารถใช้US Visa เนี่ยถ้าใครมีเนี่ยเข้าประเทศข้างเคียงได้ไม่ว่าจะเป็นมอนเตเนโกรนอร์ทมาซิโดเนียในขณะเดียวกันวีซ่าเนี่ยเขาฟรีวีซ่าให้คนไทยก็จริงเนี่ยแต่คำแนะนำของผมเนี่ยคือให้ติดข้อมูลนะของทางสถานทูตของทางอัลบาเนียเขาติดตัวไว้นิดนึงตอนผ่านตำรวจตม.เขานะเขาก็ไม่รู้นะเกาะไทยเนี่ยต้องติดนิดนึงบางทีเจ้าหน้าที่เขาไม่รู้เพราะว่าคนไทยก็ต้องบอกว่ามาเที่ยวน้อยนะเหมือนไม่มีอะไรจะเที่ยวแต่ที่จริงมีเยอะนะฮะนั่นก็ต้องบอกว่าอัลบาเนียเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่เรียกว่าเบลข่านเบลข่านนี่แปลว่าภูเขาสูงนะ ดังนั้นเนี่ยไอประเทศแถบนี้ไม่ว่าจะอัลบาเนียโคโซโว นะฮะมอนเตเนโกรหรือแม้กระทั่งนอร์ทมาซิโดเนียเนี่ยคือประเทศที่มีเทือกเขาเนี่ยสูงอยู่ทั่วไปหาพื้นราบได้น้อยมากนะแล้วก็จะมีวัฒนธรรมอะไรที่แตกต่างอะไรกันอีกแบบหนึ่งนะซึ่งที่น่าสนใจมากแล้วอยากจะแชร์เลยเนี่ยก็คือวัฒนธรรมที่เรียกว่าเบซา นะถ้าเราคุ้นการวัฒนธรรมเนี่ยมันมาจากภูมิประเทศเนี่ยเป็นหลักนะอย่างวัฒนธรรม ชิสุของฟินแลนด์เนี่ยก็มาจากความหนาวเย็นของฟินแลนด์เป็นชิสุขึ้นมาที่แบบใกล้ชิดธรรมชาติที่แบบใช้ความอดทนขึ้นมาหรืออย่างสวีเดนก็หนาวเหมือนกันใช่ไหมบ้านเขาก็มีรากอมของความพอเพียงพอประมาณหรืออย่างเดนมาร์กก็มีฮุกกะลุกกะนะเดนมาร์กกับนอร์เวย์ตรงนั้นใช้ชีวิตง่ายๆนะฮะ อะไรประมาณแบบอย่างนั้นดังนั้นของบ้านเราจริงก็มีนะไว้เดี๋ยวแชร์กันนะมาของอัลเบเนียนี่กับประเทศเขาเป็นประเทศในเทือกเขานะฮะสูงเนี่ยอากาศมันก็จะในอีกแบบหนึ่งแล้วก็มีวัฒนธรรมที่เรียกว่าเบซานะก็คือในเรื่องของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือว่าในเรื่องของความเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมกันซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากนะฮะเพราะว่าเขามองว่ามาจากความหลักคิดที่เรียกว่าการที่ก่อนที่เราจะมีบ้านหนึ่งหลังเนี่ย บ้านหลังนั้นเนี่ยเคยเป็นของพระเจ้าและแขกบ้านหนึ่งหลังที่เรามีตอนนี้นะก่อนหน้าที่จะเป็นของเราเนี่ย ผู้ที่ครอบครองก่อนเนี่ยคือพระเจ้ากับแขกดังนั้นนะเบตาเนี่ยก็จะมีความเอื้อเฟื้อมากสูงมากนะแขกไปใครมาเนี่ยเขาจะมีสำนึกไปว่าเป็นเหมือนเจ้าบ้านดังนั้นแขกมาเคาะประตูบ้านปุ๊บเนี่ยเขาเปิดยินดีต้อนรับอยู่เสมอไม่เว้นแม้กระทั่งในช่วงสงครามนะจริงเบตานี่ใช้มาตลอดนะจนกระทั่งทุนนิยมเข้ามานะแม้กระทั่งในช่วงสงครามที่อัลบาเนียเนี่ยเป็นประเทศที่ว่าเป็นคอมมิวนิสต์จ๋าจ๋าแบบมากๆเลยนะฮะเรียกว่าถ้าเรามองคอมมิวนิสต์เนี่ยเราจะนึกถึงอะไรรัสเซียใช่ไหมสตาลินนะก็แบบนึงหรือว่าต้นกำเนิดของเขาแต่เป็นในเชิงของปรัชญานะก็คือในเชิงของมาร์กซ์หรือแม้กระทั่งเผด็จการอย่างฟาสซิสต์ของอิตาลีปัจจุบันก็เกาหลีเหนือหรือจีนที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นคอมมิวนิสต์แบบ หลักๆซึ่งอัลเบเนียก็จัดอยู่ในหนึ่งตรงนั้นนะก็คือวาฮอจานะฮะซึ่งเป็นคอมมิวนิสต์ในแบบที่แบบเข้มแข็งเขามากในขณะในช่วงที่เป็นคอมมิวนิสต์มีสงครามบอลข่านกันเนี่ยนะคนอพยพมีคนหนีภัยมาจากโคโซโวที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเขาเนี่ยเข้ามาเคาะประตูชาวอัลเบเนียเนี่ยเปิดประตูรับนะเป็นเสมือนแขกไม่ได้นั่นเลยครับเพราะว่าเป็นเหมือนวัฒนธรรมที่ฝังลึกเข้ามาสุดท้ายเนี่ยคุยกับทางคนรถผมนะที่ใช้บริการเนี่ยก็บอกเดี๋ยวนี้เบตาไม่ค่อยมีแล้วแล้วก็ถึงผมบอกพลาดตัวเองว่าคงหลังจากที่ทุนนิยมเข้ามาเนี่ยวิธีคิดแบบทุนนิยมเนี่ยมันก็จะแบบมีความระแวงไว้อะว่าเอ้ยไอเนี่ยมาเอาประโยชน์หรือว่ามีการชั่งน้ำหนักว่าไอเนี่ยเราทำไปจะเสี่ยงไหมจะได้ประโยชน์ไหมมันไม่ใช่แบบรู้สึกว่าการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยเป็นหน้าที่ของมนุษยชาตินะนี่เป็นอีกวัฒนธรรมหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินกันนะก็คือหลักคิดปรัชญาที่เรียกว่าเบตาซึ่งอันเนี้ยมันใช้ในแบบเหมือนเมืองไทยแบบนึงนะ ถ้าใครย้อนกลับไปในอดีตอยุธยาหรือสุโขทัยเนี่ยเขาเรียกว่ามีดื่มน้ำสัตยาบันนะผู้ครองแว่นแคว้นต่างๆ หรือเจ้าเมืองเจ้าปกครองเนี่ยต้องให้คำสัตย์ปฏิญาณกันมีดื่มน้ำสัตยาบันกันหนังจีนวิทยายุทธก็อะไรกรีดเลือดสาบานเบซาคือแบบนั้นนะมีการให้คำปฏิญาณกันซึ่งเขาก็อับแบบเป็นเรื่องแบบเป็นระดับชาตินะไม่ว่าจะเป็นพันธสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยระหว่างเนี่ยอัลเบเนียเองมาเตเนโกเองคอสวเองที่จะร่วมกันสู้รบอะไรเนี้ยเขาก็ทำเบซากันแต่ทุกวันนี้ไม่เหลือแล้วนะฮะก็ต้องลองไปดูครับว่าจิตสำนึกในการมีความรู้สึกว่าเป็น inclusive ในการเป็นร่วมกันทั้งหมดเนี่ยมันหายไปหลังจากที่ 1991 กำแพงเบอร์ลินล่มสลาย แล้วก็คอมมิวนิสต์ของฮอจาเนี่ยถูกล้มล้างไปนะฮะอัลเบเนียก็กลับเข้ามาสู่โลกของทุนนิยมนะไอ้ตรงนี้ก็เคยสลายหายไปหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่จะมาแชร์นะว่าให้ข้อคิดว่าเนี่ยหลาย ๆ ประเทศเนี่ยถ้าจริงอยู่กันมาเนี่ยดั้งเดิมเขาก็มีแนวคิดที่อบอุ่นกันนะแต่ว่ามันอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่ไม่อยากให้ย้อนไปถึงฮิตเลอร์นะว่าไอ้นี่อีกเหตุผลหรือเปล่าที่ฮิตเลอร์เขามองขาดว่าเลย anti ทุนนิยมนะเป็นทุนนิยมฮิตเลอร์เขาไปโยงกับชาวยิวก็เลยไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรกันตรงนั้นนะของทางฮอจาที่เขาก็มีหลักคิดคอมมิวนิสต์อะไรประมาณแบบของเขาแบบนี้นะเขาก็พยายามจะ isolate อัลบาเนียออกมาแบบไม่ต้องพึ่งพาใครเลยนะเป็นเกษตรที่แบบ พึ่งพาตัวเองได้ฟังดูดีเลยนะฮะเพียงแต่ว่าเขาใช้ในการทำเนี่ยคือใช้ของอำนาจตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ยุติลง 1945 มาที่เขาขึ้นมีอำนาจตั้งแต่ 1941 แล้วนะซึ่ง 1945 มาเนี่ยเขาก็ขึ้นมาครองอำนาจได้อยู่ร่วม 50 ปีนะครึ่งศตวรรษเลยทีเดียวนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยอัลบาเนียก็ถือว่าเป็นประเทศตัวพ่อคอมมิวนิสต์ประเทศหนึ่งของโลกถึงจะถูกกับขนานนามว่าเป็นเหมือนเกาหลีเหนือแห่งยุโรปขนาดนั้นเลยนะและด้วยที่ทางฮอจาพยายามที่จะ isolate นะอัลบาเนียมาไม่ต้องพึ่งพาใคร แต่สุดท้ายจริงๆมันอยู่ไม่ได้ไงแต่มันต้องพึ่งพาเสมอก็ทำให้อัลบาเนียเนี่ยกลายเป็นประเทศหนึ่งในประเทศที่ยากจนมีรายได้ต่ำมากนะฮะแล้วก็ประชาชนเนี่ยก็ค่อนข้างเดือดร้อนนะการเป็นอยู่อัตคัดมากตามภาษานะฮะของคอมมิวนิสต์สมัยนั้นนะก็เกิดการพยายามจะปฏิวัติพยายามที่จะล้มล้างอำนาจการปกครองหรือแนวคิดตรงนี้อยู่ตลอดเวลาทำให้ระบบการตรวจสอบเรื่องของแนวคิดของประชาชนเนี่ยโอ้โห ใครที่เคยดูในหนัง spy สมัยก่อนนะมีการหนังฟงหนังฟางเนี่ยต้องมาดูอัลบาเนียนะว่าการทำจริงๆเนี่ยเขานำเสนอได้ดีมากนะใครมาติรานาที่เป็นเมืองหลวงปัจจุบันนะมันจะมีพิพิธภัณฑ์ที่น่าไปหลักๆอยู่2พิพิธภัณฑ์หนึ่งนะก็คือเนี่ยที่เรียกว่า Bunk Art จะเป็นบังเกอร์จริงๆนะบังเกอร์จริงๆที่นี่แหละฮอจาเนี่ยเขาสร้างไว้ทั่วประเทศในตอนที่เขาขึ้นสู่อำนาจเนี่ย173,000 กว่าบังเกอร์ได้นะทั่วประเทศเพื่อที่เผื่อว่าเขาโดนทหารอเมริกันหรืออะไรแบบนี้บุกเข้ามาเนี่ยเขามีที่หลบภัยก็ไปเลยนะอเมริกันที่ทำให้โลกเราที่ถูกขุดเยอะนะไม่ว่าจะเป็นเวียดกงอะไร <laughs> นะหลบเยอะตอนนี้ก็มีสะท้อนมาเรื่องของสงครามปาเลสไตน์อิสราเอลนะทาง ฮามาสนะก็ใช้เวลาวิธีการขุดอุโมงค์อยู่ข้างใต้ในฉนวนกาซานั่นแหละในการหลบภัยในการเป็นศูนย์บัญชาการแต่ก่อนเนี่ยฮอจาก็เหมือนกันนะก็จะมีศูนย์ตรงนี้ซึ่งปัจจุบันพอเขาไม่มีตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็เอามาทำเป็นพิพิธภัณฑ์เปิดให้คนทั่วไปได้เข้าเยี่ยมชมซึ่งต้องบอกว่าถ้าใครมาติราน่าเนี่ยอันนี้คือต้องไปคือ Bunk Art ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ดีมากมันไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ในเครือของโชว์ว่าอะไรมันคืออะไรมาจากไหนแต่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่แบบเหมือนทำให้เราได้ย้อนอดีตอะจำลองแบบจะเหมือนว่าไอ้ห้องขับต่างๆเนี่ยเขาเอาที่จริงมาทำเนี่ยเขาจำลองว่าห้องขับต่างๆเนี่ยกำลังใช้งานจริงอะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมติเป็นห้องสืบสวนแบบเนี้ย เขาติดไฟเนี่ยแต่ไฟเขาก็จงใจติดที่แบบให้มันกระพริบกระพริบแบบเหมือนไฟมันมีตกเป็นระยะระยะห้องที่แบบเป็นห้องฆ่าเชื้อทำน้ำร้อนหรืออาจจะเป็นเขาใช้อบแก๊สอะไรด้วยก็ไม่รู้นะเพราะว่าจริงๆเวลาเขาค้นพบแบบนี้มันไม่มีใครรู้ความจริงหรอกว่าพื้นที่ตรงในส่วนไหนของอุโมงค์มันใช้ทำอะไรนะเขาก็ต้องพยายามคะเนเอาจากหลักฐานที่มันเหลืออยู่เพราะว่าทำแบบเหมือนมันมี illusion มีมายามีความเป็นความหลอนๆอะไรอยู่พอเราเข้าไปชมแบบนี้ด้วยความมันเป็นของที่ใช้จริงสถานที่จริงแล้วก็ยังเก็บสิ่งต่างๆไว้ในจุดที่เคยใช้จริงเนี่ยแม้กระทั่งของที่โชว์แต่ของที่โชว์อาจจะเป็นของใหม่แล้วแต่ทำเก่านะมันทำให้ผู้เยี่ยมชมเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นดังนั้นนะถ้าใครมาติราน่าเนี่ยต้องมา Bunk Art ไปศึกษาดูแต่ละห้องถึงมีเรื่องของห้องนอนห้องอะไรของรัฐมนตรีว่าทำงานกันยังไงทำดูทีวีสั่งการสั่งงานอะไรกันที่ไหนแบบไหนอย่างไรนะฮะได้ประสบการณ์ที่ดีมากผมว่ามันก็อีกความรู้สึกหนึ่งอ่ะมันไม่เหมือนกับพิพิธภัณฑ์ที่แบบทันสมัยที่แบบ interactive จ๋าๆอะไรอย่างนั้นซึ่งอันเนี้ยเป็นเหมือนแนวทางของพิพิธภัณฑ์อัลบาเนียทั้งหมดเลยอีกอันนึงที่น่าไปเนี่ยก็คือ Leaf House บ้านใบไม้ซึ่งก็คือตามชื่อเลยเป็นศูนย์บัญชาการของคอมมิวนิสต์สมัยนั่นแหละฮะที่เขาจำลองเอาสถานที่จริงนั่นแหละที่เป็นศูนย์บัญชาการจริงๆแบบว่าห้องขับจริงๆมีห้องทรมานมีห้องดักฟังมีห้องสอบสวนมีห้องวิเคราะห์นะพฤติกรรมของประชาชนที่เขาดักฟังมานะก็จะมีโชว์อยู่เป็นบ้านเก่าๆ2ชั้นแต่ว่าก็อย่างที่ว่าขลังแล้วก็เก็บไว้ให้เห็นจริงแล้วก็ทำรอแบบเหมือนจริงสายไฟก็เดินแบบเหมือนดิบๆแบบเหมือนสมัยนู้นจริงๆเหมือนเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราย้อนกลับไปก็มี2ที่แต่ Leaf House ทำไมชื่อ Leaf House ก็มาจากว่าอาคารด้านนอกเนี่ยมันโดนใบไม้ปกคลุมหมดจากต้นไม้ทำให้ดูเป็นเต็มไปด้วยบ้านที่เต็มไปด้วยใบไม้ก็เลยเรียกว่า Leaf House แต่ว่าไม่ได้สดชื่นอะไรแบบนั้นเข้าไปยังอาจรู้สึกหดหู่ได้ทั้งไปทั้งสองที่เลยนะเพราะเป็นสถานที่ที่แบบทำงานทางด้านแบบโหดๆอะ <laughs> นะป้องกันตามความเชื่อของเขา ขณะเดียวกันที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติของเขาที่เป็น historic เนี่ยก็เป็นสงครามจนเรารู้สึกว่าบางทีเนี่ยอัลเบเนียก็เป็นหนึ่งในประเทศที่น่าสงสารนะเพราะเขาอยู่กับสงครามมาตลอดนะไล่มาตั้งแต่สมัยตั้งแต่ยุคโบราณที่ซ้ำไปอเล็กซานเดอร์ the Great ซึ่งก็มีค่าถกเถียงกันอีกว่าอเล็กซานเดอร์ the Great เนี่ยเป็นชาวอะไรก็ชาวมาซิโดเนียแน่ๆนะชาวกรีซเขาว่าเกิดที่ประเทศของเขาทางนอร์ทมาซิโดเนียก็พยายามจะอ้างสิทธิ์อะไรแบบนั้นนะฮะซึ่งสุดท้ายแล้วก็ยกจากกรีซประเทศใหญ่กว่านอร์ทมาซิโดเนียตอนแยกประเทศออกมาก็เลยตั้งชื่อว่าประเทศมาซิโดเนียกรีซก็ไม่ยอมสุดท้ายก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อประเทศตัวเองเป็นนอร์ทมาซิโดเนียเพื่อไม่ให้มันซ้ำกันกับอาณาเขตที่ชื่อมาซิโดเนียในภาคเหนือของกรีซอัลเบเนียเองเนี่ยก็มีความผูกพันกับอเล็กซานเดอร์ the Great เขาผูกพันจนขนาดเขาเอามาตั้งเป็นค่าเงินก็จะใช้ชื่อว่าเลกเลกเนี่ยก็มาจากอะไรก็มาจากอเล็กซานเดอร์ the Great นี่แหละด้วยสกุลเงินของเขาคือเลกนะฮะแล้วบุคคลสำคัญอีกบุคคลหนึ่งนอกจากอเล็กซานเดอร์ the Great ซึ่งอาจจะมีหลักฐานโยงที่ค่อนข้างอ้างติดกันเยอะก็คือเรื่องของแม่ชีเทเรซาสืบเชื้อสายมาจากชาวอัลบาเนียแต่ว่าถ้า declare เดี๋ยวจะต้องบอกว่าเป็นอินเดียเนี่ยก็เลยเรียกการผสมกันว่าเป็น Albanian Indian แม่ชีเทเรซานักบุญแห่งกาลกัตตานะฮะกับอีกอันหนึ่งถ้าใครมาอาจจะสงสัยก็คือโมซาร์ทวูฟกังอามาดิอุสโมซาร์ทที่เป็น composer ชื่อดังของโลกนะคีตกวีชื่อดังของโลกในการประพันธ์เพลงคลาสสิกต่างๆนะก็จะเห็นว่าสถานที่สำคัญหลาย ๆ ที่นะในอัลบาเนียเนี่ยก็ใช้ชื่อโมซาร์ทในการตั้งแต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยคือไม่เกี่ยวอะไรไปแค่ความศรัทธาเท่านั้นเองที่ชาวอัลบาเนียเนี่ยซึ่งเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยก็มีความผูกพันกับรัสเซียนะรัสเซียก็จะหนักไปทางเพลงคลาสสิกนะแล้วก็พวกบัลเล่พวกอะไรนะ ซึ่งอัลบาเนียก็เลยชอบโมซาร์ทก็เลยเอาโมซาร์ทเนี่ยมาสร้างนะแต่ยังไม่เคยเห็นชัยคอฟสกี้นะที่จริงมาคู่กันระหว่างโมซาร์ทกับชัยคอฟสกี้แต่ว่ายังไม่เห็นถนนชื่อชัยคอฟสกี้แต่ก็จะเห็นจาก building ต่างๆที่ใช้ชื่อโมซาร์ทรวมถึงช็อกโกแลตก็ใช้โมซาร์ทหรืออาจจะต้องไปแข่งกับทางออสเตรียนะซึ่งถ้าใครคุยกับชาวอัลบาเนียเนี่ยก็เป็นใน bucket list ของเขาชาวอัลบาเนียหลายๆคนเนี่ยก็คือจะต้องไปซาบวกซึ่งเป็นเมืองเกิดของโมซาร์ทไปฟังดนตรีของโมซาร์ทที่ซาบวกแล้วเขาก็ใช้วิธีขับรถนะแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะสะดวกนะอัลบาเนียก็จะขับรถขึ้นเหนือผ่านไปทางมอนเตเนโกรซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับประมาณ2ชั่วโมงแล้วก็ตรงทะลุมอนเตเนโกรไปอีกประมาณ2ชั่วโมงกว่า3ชั่วโมงนะก็จะไปออกโครเอเชีย นะแถวดูบรอฟนิกจากโครเอเชียเนี่ยก็จะวิ่งผ่านไปอีกจริงๆมันจะมีแหวกบอสเนียเฮอร์เซโกเวนาเล็กๆนิดนึงแค่ประมาณสัก 4-5 กิโลเมตรแล้วมั้งเป็นเขตแดนของบอสเนียเฮอร์เซโกเวนานะฮะแต่ว่าเขาทำข้อตกลงร่วมกันในการให้รถผ่านได้แต่ตอนหลังรู้สึกโครเอเชียเขากลัวว่าจะมีปัญหามั้งเขาพยายามจะทำสร้างสะพานอ้อมทะเลแอตแลนติกจะเลาะผ่านทะเลแอตแลนติกหมดนะฮะเนี่ยก็จะผ่านโครเอเชียไปทั้งประเทศแล้วก็จะไปถึงสโลวาเนียพอสโลวาเนียปุ๊บก็จะตัดเข้าออสเตรียออสเตรียปุ๊บก็จะตรงไปซาบวกเนี่ยก็จะเป็น เส้นทางที่ชาวอัลบาเนียนชอบใช้พักผ่อนกันขับรถตะลุยอะไรแบบอย่างนั้นไปนะก็สะดวกของเขาคนประเทศในยุโรปด้วยกันนะซึ่งพูดถึงเลาะชายฝั่งจริงมีเรื่องน่าสนใจเยอะนะที่แบบเลาะชายฝั่งเพราะว่าถนนเส้นทางเนี่ยเราพูดถึงยุโรปเรานึกว่าเส้นทางเขาเจริญรุ่งเรืองแต่จริงไม่ใช่โดยเฉพาะในเขตตรงเนี้ยซึ่งมันเป็นเหมือนทางผ่านนะมันเป็นตั้งแต่อดีตนะก็ถึงบอกว่าอัลเบเนียเนี่ยเป็นเหมือนลูกเมียน้อยนิดนึงนะในทวีปแถบยุโรปซึ่งแต่ก่อนเขามีปัญหากันเนี่ยตั้งแต่อเล็กซานเดอร์เดอะเกรทมาไล่มาจนถึงที่ออตโตมันขึ้นมาปกครองชาวเติร์กขึ้นมาปกครองเนี่ยก็ใช้อัลเบเนียเนี่ยเป็นทางผ่านไปตีออสเตรียไปตีโรมไป conquer นะจนไล่ไปถึงออสเตรียเพราะฉะนั้นอัลเบเนียเนี่ยที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์เนี่ยก็เป็นเหมือนทางผ่านของการสู้รบกันเท่านั้นเองไม่ว่าจะเป็นสงครามออตโตมันสงครามบอลข่านสงครามครูเสดครั้งที่2หรือครั้งที่3ผมไม่แน่ใจเนี่ยก็เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ของอัลเบเนียที่ในพิพิธภัณฑ์ที่เราจะได้เห็นเนี่ยจึงมักจะเห็นแต่เรื่องของการรบแล้วก็ที่สำคัญคนหนึ่งนะซึ่งอันนี้เป็นวีรบุรุษของชาวอัลเบเนียเลยเนี่ยก็ชื่อสคันเดอร์เบิร์ก จริงๆชื่อเขาท่านชื่อจอร์จนะสคันเดอร์เบิร์กนี่ชื่อเป็นเหมือนสมญานามมากกว่าว่าเป็นแทนเป็นนั่นแล้วก็เบิร์กเป็นคำเรียกอะว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ประมาณอย่างนั้นนะฮะถ้าใครมาเมืองหลวงติราน่าเนี่ยหลักๆก็แนะนำว่าให้พักแถวละแวกที่พักแถวคันเดอร์เบิร์กสแควร์นะฮะก็จะเป็นจัตุรัสคันเดอร์เบิร์กซึ่งในนั้นก็จะมีทุกอย่างคุณสามารถเก็บได้ภายในแค่วันเดียวนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิพิธภัณฑ์ที่ผมว่านะหรือเดินไป Bunk Art ก็นิดเดียวเดินมา Leaf House ก็ไม่ไกลกันนะหรือว่าจะเป็นจุดศูนย์รวมถ้าบ้านเราก็เหมือนสนามหลวงอย่างตอนผมมานี่เขามีบอลนะบอลแข่งกันพอดียูโรรอบคัดเลือกซึ่งอัลบาเนียเนี่ยซึ่งแต่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยจะได้เข้ารอบคัดเลือกไม่ค่อยได้รอบสุดท้ายอาจจะเคยเข้าแค่ครั้งเดียวมั้งแล้วก็ครั้งเนี้ยกำลังมาแรงมากขึ้นเป็นนำจ่าฝูงนะฮะโอ้วันที่ผมมานี่กำลังแข่งนัดก่อนรองสุดท้ายพอดีนะถ้าชนะก็เรียกว่าจะแบมือแล้วล่ะโอ้โหตอนนั้นเนี่ยคนเต็มเลยนะก็จัด square เนี่ยคันเดอร์เบิร์กสแควร์เนี่ยเป็นที่ให้ประชาชนมาดูร่วมกันหรือว่าตามผับตามอะไรเนี่ยก็จะติดทีวีก็ดูบอลกันก็เชียร์กันนะก็เป็นที่คึกคักนะก็อัลเบเนียเนี่ยก็มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่เยอะนะนอกจากพิธีกรรมของเบซาแล้วไอ้วัฒนธรรมอันหนึ่งที่เขาน่าสนใจก็คือศาสนานะศาสนาของอัลบาเนียเนี่ยหลักๆก็จะเป็นอิสลามนะฮะอิสลามแต่ไม่ใช่อิสลามซุนนีหรือชีอะห์นะตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นซุนนีว่าตอนผมมาคันเดอร์เบิร์กสแควร์เนี่ยเป็นช่วงที่เขามีจัดนิทรรศการเชื่อมสัมพันธไมตรีกับอัลบาเนียกับซาอุพอดีนะก็เข้าไปเยี่ยมชมนะฮะโอเคจริงก็น่าสนใจนะใน pavilion ที่เขาจัดนิทรรศการนั้นเนี่ยก็มีบูธหนึ่งนะเอาตัว ไลฟ์ถ่ายทอดสดจากเมกกะถ่ายให้ดูนะก็ได้มีความมีส่วนร่วมระหว่างชาวมุสลิมด้วยกันนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยก็มีแว่น VR มาให้ทดลองดูเข้าไปดูแต่ไม่ใช่เมกกะนะฮะแต่จะเป็นมัสยิดที่ชื่อเมดินาจำชื่อภาษาอิสลามเขาไม่ได้ขอโทษถ้าเอาคุ้นปากผมก็เมดินาจะเป็นมัสยิดที่เขาว่าสวยที่สุดในโลกนะอาจจะไม่ใหญ่ที่สุดนะแต่ว่าสวยที่สุดในโลกก็ทำเป็น VR มาให้ดูมองข้างบนมองข้างล่างก็เช่นเคยฮะทุกมัสยิดที่มองข้างล่างไปอลังการที่สุดก็คือพรมนั่นแหละดีมากอย่างที่ว่าเอ๊ะประเทศไทยเราจริงเนี่ยทำง่ายๆอย่างนี้ได้นะใช้แบบกล้อง360องศาที่มันก็ง่ายหมดแล้วนะมาจำลองเข้าเป็น YouTube 360องศานะเอาขึ้นแว่นให้ใครไปดูนะวัดพระคงวัดพระแก้วเราวัดโพทำอย่างเงี้ยง่ายเลยนะในการโรดโชว์นะก็ประทับใจมากนะก็ซาอุมาจัดผมก็เลยนึกว่าอิสลามเขาเนี่ยเป็นนิกายซุนนีเหมือนซาอุนะฮะแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะถามท้องถิ่นเขาก็บอกว่าของเขาเนี่ยนิกายชื่อซูฟีซึ่งนิกายซูฟีของอิสลามมันคล้ายๆเป็นเหมือนที่จะอิงกับความลี้ลับอะไรบางอย่างมีความลึกลับมีสิ่งที่เหนือจากปกติวิสัยก็น่าสนใจดีนะก็เป็นการนับถือศาสนาอีกแบบหนึ่งนะฮะเรียกว่าซุนนีก็ถามเขาโอ้จริงๆตอนนั้นก็รณรงค์อะไรเยอะนะแบบทางศาสนาอื่นให้คนของเขาสวดด้วยแล้วได้พรจากพระเจ้าได้อะไรก็บอกไม่เอาอ่ะถ้านั่นให้สวดเนี่ยขอไวน์ได้ไหมคนอัลเบเนียชอบดื่มไวน์เอ้าทำไมเอาอย่างนั้นอ่ะไม่เอาโชคดีไม่เอาเหรอก็บอกว่าเขาไม่ต้องการโชคเพราะว่าโชคเขามีอยู่แล้วแต่ที่เขาต้องการเนี่ยเขาต้องการไวน์เพราะฉะนั้นคนไม่ขอสิ่งที่ตัวเองขาดก็จริงนะถ้าใครไม่ขาดอะไรก็ไม่รู้จะขอทำไมงั้นเราจะเอาอะไรไปล่อใจใครให้เปลี่ยนทิฏฐิเปลี่ยนอะไรก็ต้องเอาสิ่งที่เขาขาดไปล่อไหมเพียงแต่คนจะรู้ไหมว่าตัวเองขาดแต่เอาพุทธของเราเนี่ยเราก็เน้นในเรื่องของตัวตรรกะตัวเหตุและผลเป็นตัวล่อนะแต่ถ้าบางคนเขาคิดว่าเขาไม่ได้ขาดเหตุและผลเขาเชื่อว่าเขามีเหตุและผลเขาก็ไม่จำเป็นต้องมาใส่ใจพุทธเขาไปใส่ใจวิทยาศาสตร์อะไรแบบนั้นแทนก็เป็นอีกแง่คิดหนึ่งนะว่าเนี่ยวัฒนธรรมมาเนี่ยเรื่องการนับถือศาสนาของที่อัลเบเนียก็จะเป็นเรื่องของอิสลามประมาณ50กว่า 60% รองลงมาก็คริสต์ประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์นะขณะเดียวกันเนี่ยก็เช่นเคยฮะตอนนี้เป็นเทรนด์ในหลายๆที่เลยก็คือเรื่องของ atheist คนที่ไม่มีศาสนาเนี่ยตามที่เจ้าชูนะก็ประมาณ 9% แต่ที่น่าแปลกก็คือคนที่ไม่บอกว่าเขานับถือศาสนาใดเนี่ยมี 15% ทีเดียว ซึ่งปกติตรงนี้พวกแบบเล็กๆย่อยๆเนี่ยจะอยู่แบบ 1% หรือ 2% อะไรแบบอย่างนั้นเนี่ยแต่ของอัลเบเนียเนี่ยผมเห็นโอ้ตั้ง 15% ที่ declare มาเลยงงว่าคืออะไรอ๋อมารู้ตอนที่ได้คุยกับชาวอัลเบเนียนเขาบอกปกติเรื่องประเภทแบบนี้เนี่ยเวลาถามกันเนี่ยชาวอัลเบเนียนเนี่ยทำวัฒนธรรมเนี่ยเขาจะไม่บอกว่าเขานับถือศาสนาอะไรแต่เขาจะบอกว่าพ่อเขานับถือศาสนาอะไรเขาก็จะบอกว่าพ่อเขาเนี่ยนับถือแบบนี้นะอะไรแบบอย่างนั้นเป็นการอ้างอิงอย่างนั้นไปแทนก็ไม่เลวนะวิธีการเหมือน buffer มองย้อนทีมาก็เหมือนเมืองไทยนะเมืองไทยเราก็เวลาเรียกขานชื่อกันเนี่ยเราก็ถ้าโบราณเราก็จะไม่ได้เรียกขานชื่อกันโดยตรงนะว่าเราชื่ออะไรอย่างผมก็จะไม่เรียกว่าชื่อใหม่ใครมาเรียกผมก็จะบอกว่าเป็นลูกพ่อชิดลูกแม่แดงอะไรแบบนั้นเช่นเดียวกันถ้าเราย้อนไปเรียกคุณพ่อผมอย่างเงี้ยก็จะไม่เรียกชื่อชิดแต่ก็เรียกเป็นว่าพ่อไอ้ใหม่อะไรประมาณนั้นเป็นแม่ไอ้ใหม่นะก็เรียกคุณแม่ผมนั่นก็เราก็เป็นภาษาที่มี buffer อัลเบเนียเนี่ยก็ประมาณเดียวกันภาษาเขาหรือว่าวิธีการตอบโต้เขาเนี่ยก็มี buffer เขาจะไม่ตอบกันตรงๆว่าเขานับถืออะไรก็จะบอกของพ่อ ว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนี่แหละฮะไอตัวเบื้องต้นของทางอัลบาเนียนะก็ผมคิดว่าก็เป็นข้อมูลที่เราก็นึกไม่ถึงนะกับประเทศที่เราอาจจะบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำไปนะก็มีอะไรที่มากมายทีเดียวเพราะประเทศเขาก็มีอารยธรรมเก่าแก่มากนะฮะตั้งแต่เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของไอเส้นทางผ่านเกิดเป็นกลุ่มประเทศที่เรียกว่าบอลข่านขึ้นมานะภูเขาสูงขึ้นมามีคันเดอร์เบิร์กในการปฏิวัติออกมาจากออตโตมันนะพอมาถูกยึดครองโดยฟาสซิสต์นะมุสโสเลนีใช่ไหมของอิตาลีพอพ้นสงครามโลกเขาก็เป็นคอมมิวนิสต์ที่เข้มแข็งโดยอจาพอกำแพงเบอร์ลินล่มสลายเขานั่นออกมาก็พัฒนาประเทศภายใน 30 ปีเนี่ยก็ออกมาจนตอนนี้มันก็เราก็ไม่เห็นคราบไข่ของความถูกกดขี่หรือถูกอะไรแบบอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ขณะเดียวกันก็ยังสามารถกลับเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่เขาเก็บรักษาเป็นอนุสรณ์ให้ได้เห็นถึงความโหดร้ายในช่วงนั้นอยู่นะครับผมแต่ก็น่าสนใจอันนึงของอัลเบเนียเนี่ยคือธงชาตินะแต่ถ้าธงชาติเขาเนี่ยถ้าใครนึกออกนะเป็นธงแดงนะแล้วก็เป็นนกอินทรีสองหัวนะนกอินทรีสองหัว ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยตอนแรกก็ออกจะมันนกสองหัวนะพอพูดถึงเมืองไทยนะพอพูดถึงนกสองหัวนี่มันเรื่องไม่ดีใช่ปะแต่ว่าพอมารู้ประวัติเขาว่าตกลงไอ้อินทรีสองหัวเนี่ยมันมาจากประเทศเขาเนี่ยเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยนกอินทรีนะเป็นอินทรีนะเขาเอาอินทรีทองแต่ถ้าในธงชาติจะเป็นอินทรีดำนะแต่ที่เป็นสองหัวเขาเนี่ยเขาสะท้อนถึงเชิงเบื้องลึกของวัฒนธรรมว่ามันจะต้องเอาทั้งสองด้านเอาทั้งสองด้านคืออะไรก็คือทั้งอาณาจักรแล้วก็ศาสนาจักรต้องร่วมมือปกครองกันนะก็เลยเอาไปเป็นสองหัวอยู่ในร่างเดียวกัน เพื่อความสามัคคีเพื่อความเป็น unity ความเป็นเอกภาพซึ่งกันหรืออาจจะตีความไปถึงว่าหัวหนึ่งเป็นอาณาจักรหัวหนึ่งเป็นศาสนาจักรก็ได้หรือจะเป็นตัวศาสนาจักรกันเองคริสต์ทางด้านตะวันตกนะไม่ว่าจะเป็นคาทอลิกอะไรเนี่ยหรือทางด้านตะวันออกซึ่งเป็นออร์โธดอกซ์ขณะเดียวกันก็เหมือนประเทศไทยอีกแล้วนะคุยไปคุยมาเนี่ยหลายอย่างก็เหมือนประเทศไทยเนาะเขามีความเป็นผสมผสานในต่างศาสนาได้เนี่ยได้แบบไม่มีปัญหาได้แบบกลมกลืนไม่ว่าใครจะเป็นอิสลามใครจะเป็นคริสต์ใครจะเป็นยูดาห์ใครจะเป็นศาสนาอื่นๆอะไรมา สามารถรวมกันได้หมดเลย ไม่เคยมีข้อขัดแย้งอะไรที่แบบใหญ่โตอะไรแบบอย่างนั้นนะครับผมโอเคครับก็หลักๆของประวัติของอัลบาเนียก็ประมาณอย่างนี้เนาะนะผมว่า คลิปนี้อาจจะยาวไปนิดไว้เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดภายในเนี่ยเดี๋ยวมาต่อคลิปต่อไปครับ